ภารกิจตามหาไข่ดำให้โอโตซังโอกาซัง ไข่ดำที่ว่ากันว่าถ้าใครได้กินจะต่ออายุไขขึ้นอีก 7 ปี โอโตซังโอกาซัง ผมกำลังเอาไข่ดำกลับไปให้นะ มาดูกันครับว่าบนหุบเขานรก Owakudani ผมจะพบเจออะไรบ้าง ทุกอย่างจะราบรื่นไหม จนลงจากหุบเขาไปพบกับทะเลสาบอาชิ ได้เวลาขึ้นเรือไปสัมผัสเสน่ห์ของทะเลสาบหลุมภูเขาไฟที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ทุกอย่างเริ่มต้นที่เช้าวันนั้น
ไปกินไข่ดำ
ออกเดินทางจากจังหวัดชิบะไปโตเกียว พอถึงโตเกียวต่อรถไฟไปสถานีชินจูกุ หาซื้อฮาโกเนะพาส
จะไปซื้อ ฮาโกเนะพาส จากตรงไหน
ได้ตั๋วฮาโกเนะพาสพร้อมกับจองรถโรแมนซ์ ขึ้นโรแมนซ์คาร์ไปสถานีฮาโกเนะยูโมโตะ จากนั้นเปลี่ยนรถไฟไปสถานีโกระ เส้นทางนี้วิวร่มรื่นมากๆ ที่สถานีโกระเปลี่ยนจากรถไฟเป็นรถรางไต่ภูเขา จนมาถึงสถานีโซอุนซัง เปลี่ยนไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเพื่อไปสู่หุบเขา Owakudani วิวจากกระเช้าลอยฟ้านี้นะครับ ถ้าโชคดีเจอวันที่ฟ้าใส เราสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิจากบนกระเช้านี้ได้ด้วยนะ เสียงอะไรอะ ว้าว เห็นแล้วครับ เป้าหมายของเรา หุบเขา Owakudani หรือหุบเขานรก แลนด์มาร์คของเมืองฮาโกเนะ หุบเขานี้นะครับ เกิดมาจากการระเบิดของภูเขาไฟฮาโกเนะเมื่อประมาณ 3,000 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ
ถึงแล้ว Owakudani วิวสวยมาก
วิวกว้าง โล่ง สวยดี ทางด้านซ้ายที่เห็นนะครับ จะเป็นล็อกเกอร์เช่าเก็บของได้ครับ
อุ๊ย ส่วนอาหาร กำลังหิวพอดีเลย กินเลยดิ
ป้ายคาเลยังเด่น ยั่วมากๆ
คาเลเหรอ ไอศครีม ทุเรเมีย มิคุสึ คัสตาร์ด คาเฟ่กับรีสอร์ทอยู่ชั้น2เหรอฮะ
ส่วนตรงนี้เป็นไข่ต้มรมควันนะครับ ผมเกือบพลาดเข้าใจว่าเป็นไข่ดำที่ผมตามหาอยู่
ส่วนตรงนี้เป็นโซนของฝากสินะครับ
มุมของฝากและของที่ระลึก แต่ราคาเท่าที่ผมดูนะครับ ค่อนข้างแรงอยู่ เราออกมาสำรวจบรรยากาศข้างนอกกันครับ ผู้คนที่มาเที่ยวพอมี แต่ไม่เยอะมาก กำลังดีเลย ที่นี่เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน มีความสูง 1,050 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งนะครับ ในเมืองฮาโกเน่ ไม่ควรพลาดเลยล่ะ ในปัจจุบันยังมีพื้นที่บางส่วนของภูเขาไฟที่ยังไม่มอดดับ ทำให้ที่บริเวณนี้นะครับ เต็มไปด้วยหุบเขาแร่กำมะถัน และบ่อน้ำร้อนอยู่เยอะเลย
มาถึงแล้วนะ
ถึงแม้ว่าการระเบิดของภูเขาไฟจะนานมากแล้ว แต่ใต้พื้นผิวก็ยังมีความร้อนอยู่ เราเลยได้เห็นไอน้ำที่ลอยพุ่งออกมาตลอดเวลาจากหุบเขาโอวาคุดานิ และเพราะบริเวณนี้ครับมีแร่กำมะถันหรือซัลเฟอร์ในปริมาณมาก ทำให้ไอน้ำที่ลอยพุ่งออกมาเนี่ยมีกลิ่นกำมะถันเจือปนด้วย
ไป เราเดิน ตามหา คุโระทามังโงะกันก่อนเนาะ ให้สำเร็จตามภารกิจก่อน และจากนั้นผมจะเดินสำรวจรอบๆอีกรอบหนึ่ง <sighs> บรรยากาศดีจัง เจอแล้วคุโระทามังโงะ
ผมเดาว่าคุโระทามังโงะต้องถูกเก็บอยู่ในนี้แน่ๆเลย เข้าไปดูกัน มีป้ายบอกด้วย น่าจะไม่ผิดแล้วล่ะ คุโระทามะช็อป ในนี้สินะ เจอแล้วครับ 5 ฟอง 500 เยน ตกฟองละ 100 เยน
นี่ได้มาแล้ว แต่ว่า มันกินได้ถึงแค่วันพรุ่งนี้ ผมเลยไม่สามารถซื้อเยอะได้ เสียดายจัง เก็บไว้นานไม่ได้ แย่ละ เอาแล้วสิ ช็อปเพลิน ลืมไปเลย เพราะยังไม่ได้กลับบ้านนะยังต้องเดินทางต่อ หิวข้าวแล้ว กินข้าวก่อนแล้วกันเนาะ
ตรงนี้ที่บอกว่าชั้น2มีร้านอาหาร เราขึ้นไปดูกัน ระหว่างต่อคิวก็เล็งไปด้วยครับว่าจะสั่งอะไรดี
はい、一人。
1400円。
はい。
เลือกรายการอาหารจ่ายเงินและรับบัตรคิว จากนั้นนั่งรอที่โต๊ะ ตรงนี้เป็นจุดรับอาหารนะครับ นี่ได้แล้วเติมพลังด้วยข้าวแกงกะหรี่ พอกินเสร็จแล้วตรงนี้เป็นจุดคืนจานชามช้อนส้อมครับ
กินข้าวกินยาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเตรียมตัวเดินทางต่อ ไปไหนต่อ ของฝากแล้วก็คุโระทามังโงะก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจสำเร็จ ไปไหนต่อดีล่ะ
จุดมุ่งหมายหลักเราสำเร็จแล้ว ต่อไป เรามาสำรวจรอบๆนะครับ มาดูกันว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้าง ก่อนลงจากหุบเขา Owakudani ไหนๆก็มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้ว จะลงง่ายๆ ก็เสียดาย อย่างน้อยลองเดินให้ทั่วๆดูสักหน่อยดีกว่า ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมคิดว่าผมอยากจะลงบ่อออนเซ็นในบริเวณนี้สักครั้งหนึ่ง ได้ยินมาว่าสามารถแช่ตัวเพื่อรักษาโรคภัย และช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เป็นวิธีบำบัดโดยธรรมชาติ น่าสนใจเลย แต่น่าเสียดายครับ ครั้งนี้เวลาผมไม่พอ
นี่ได้เวลากิน คุโระทามังโงะ ที่ Owakudani แล้ว กินไข่ดำกัน
ไข่ดำเกิดจากนำไข่ดิบมาต้มในบ่อน้ำร้อนบนหุบเขา เมื่อสุกแล้วนะครับ เปลือกไข่จะกลายเป็นสีดำ พอแร่กำมะถันในน้ำร้อนทำปฏิกิริยากับหินปูนบนเปลือกไข่
ลูกหนึ่งอายุยืนมากเกิน7 ปี
จะมีเกลือป่นมาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากเพิ่มรสชาติ
เรียบร้อย ผมอายุยืนมากขึ้น7 ปีแล้ว พร้อมเดินทางต่อ
การมาญี่ปุ่นครั้งนี้ มาปุ๊บผมก็ป่วยเลย ป่วยถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาล ทำไมที่บ้านเป็นห่วงอีก ทำให้ผมรู้สึก เหมือนถูกตอกย้ำว่า เราต้องใส่ใจในเรื่องสุขภาพให้มากขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเองนะครับ แต่เพื่อครอบครัวด้วย โอโต้ซังโอกาซัง ผมกำลังเอาไข่ดำกลับไปให้นะ รอนะ เอ๊ะ ข้างบนนั้นมีอะไรกันเหรอ เห็นคนอยู่เยอะเลย ปะเราไปดูสักหน่อย กลุ่มนี้ใส่หมวกป้องกันอะไรกัน มีบีบอะไรกันด้วย ข้างบนนี้มีศาลา ตรงนี้ส่งน้ำพระ มีคิวด้วย มาถึงตรงนี้แล้วเรามาไหว้พระไปด้วยกันครับ ระหว่างต่อคิวผมก็สังเกตไปด้วยว่าต้องทำยังไงบ้าง เพราะเป็นครั้งแรก ส่วนกลุ่มคนที่ใส่หมวกป้องกันสีขาว ต้องมีอะไรแน่ๆ เหมือนเขากำลังทำอะไรกัน ทางเข้าตรงนี้คงเป็นทางเข้าเส้นทางสำรวจธรรมชาติ กลุ่มนี้ก็คงเป็นกลุ่มสำรวจเส้นทางหรือประมาณทัศนศึกษา น่าสนใจ ยังคงรอคิวไหว้พระอยู่ สังเกตวิธีรดน้ำพระจากคนก่อนหน้า
ไหว้พระเรียบร้อย ไปไหนต่อดี
เอ๊ะ ไอติมทามังโงะ
ทาบะโงะ soft cream เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจทาบะโงะ soft cream くださいはい、卵ソフト。どうございます。ได้แล้วทามังโงะ soft cream เหลืองเชียวทาบะโงะ soft cream
ราคา soft cream จะอยู่ที่ 400-480 เยนนะครับ
พอกินไอติมปุ๊บ ก็หนาวเลย อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วย ต่อไป เราต้องไปไหนแล้วนี่ ตกลงมันมี ropeway ลงไหม หรือว่าผมต้องขึ้นรถบัส ผมต้องถามใคร เอ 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 ต่อไป ต้องหา hakone ropeway ไป โทเกนได โตโกะ หรือว่าต้องขึ้นที่เดิม เดี๋ยวลองไปถามดู อ๋อ ไปโทเกนได number 2 ตรงไปนะครับ
เตรียมขึ้น ropeway จากสถานี Owakudani จากตรงนี้จะเห็นทะเลสาบอาชิแต่ไกลเลยเข้าสู่สถานีอุบาโกะ เดินทางกันต่อด้วยกระเช้าลอยฟ้าครับ จากสถานีอุบาโกะไปสถานีโทเกนได ตอนนี้เราเริ่มเห็นทะเลสาบอาชิได้ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ทะเลสาบอาชิจะมีชื่อเรียกอื่นๆด้วย เช่นทะเลสาบฮาโกเน่ ทะเลสาบอาชิโนโกะ เป็นทะเลสาบปล่องภูเขาไฟที่มีทิวทัศน์งดงามครับ สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดด้วยในวันที่ฟ้าใส ทะเลสาบอาชิเกิดจากการมอดดับของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อน อยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงเหนือระดับน้ำทะเล 725 เมตร มีระยะทางโดยรอบทะเลสาบประมาณ 21 กิโลเมตร และนอกจากชื่อเสียงในเรื่องจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิแล้วนะครับ บริเวณรอบๆทะเลสาบอาชิยังเต็มไปด้วยรีสอร์ทที่มีบ่อน้ำพุร้อน และมีจุดเด่นอีกจุดครับ คือการล่องเรือชมวิวข้ามทะเลสาบด้วยเรือแบบโจรสลัดตะวันตก เดี๋ยวเรามาดูกัน
Sightseeing Cruise ไปทางนี้เหรอ โอเค โอเค ตามเส้นแดงๆไปเลยนะครับ Hakone Sightseeing Cruise
เห็นเรือจอดรอแล้ว ทะเลสาบอาชิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่มีวันหยุดและวันปิดทำการ แต่อาจจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินที่ออกเดินเรือไม่ได้นะครับ ยังไงเช็คข้อมูลก่อนเดินทางกันอีกทีหนึ่งด้วย เรือที่เรากำลังรอขึ้นกันนะครับ เป็นเรือ Royal 2 ต่อไปนะครับจะเป็นเรือ Queen Ashinogo เราสามารถใช้ตั๋ว Hakone Free Pass ในการขึ้นเรือได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ ผมเลือกที่จะ rank up จากระดับ Free Pass เป็นระดับ First Class จ่ายเพิ่ม 480 เยน เพื่อที่จะได้นั่งและชมวิวในพื้นที่ด้านหน้าของเรือ
ให้ ได้แล้วครับ rank up เป็น First Class
こちらは桃源台港でございます。
เอ๊ะ
本日は箱根海賊
มีสองลำเหรอ เราต้องขึ้นคันไหนล่ะ
เอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่ขึ้นคันไหน ผมก็ตามขึ้นคันนั้นแหละครับ ส่วนเรืออีกลำนะครับ น่าจะเป็นของรอบต่อไปในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าขึ้นมาก็หาที่นั่งก่อนเลยครับ นั่งตรงไหนดีนะ ตรงไหนที่เห็นวิวดีๆ
ตรงนี้เหรอเป็น First Class
สำรวจรอบๆเรือกันหน่อยครับ มีอะไรบ้างนะ เวลาในการล่องเรือนะครับ จะเริ่มให้บริการตั้งแต่ 9:30 นถึง 5 โมงเย็น ในช่วงเดือนมีนาถึงพฤศจิกายนครับ และเวลา 9:30 นถึง 4 โมงเย็น ในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการล่องเรือทะเลสาบอาชิ และราคาค่าโดยสารล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ description ของคลิปนี้ครับ ตรงนี้เป็นแผนผังของเรือและเส้นทางการหนีในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินครับ ส่วนตรงนี้เป็นแผนที่การเดินเรือและการใส่อุปกรณ์ชูชีพ ต่อไปเราไปดูชั้นบนกันครับ จุดชมวิวในพื้นที่ First Class เรือกำลังออกพอดีเลย มีคนโบกมือด้วยครับ บ๊ายบาย ฤดูการท่องเที่ยวของฮาโกเน่จะอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤศจิกายน นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงความงดงามที่แตกต่างกันไป ในฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ส่วนระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ที่เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ เมื่อมีหิมะตกก็อาจทำให้การเดินทางลำบากกว่าช่วงเวลาปกติ รวมถึงการคมนาคมบางชนิดนะครับ ก็อาจจะปิดเร็วขึ้นด้วย ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เราควรตรวจสอบพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเพื่อความสะดวกในการท่องเที่ยว และที่สำคัญนะครับ สภาพอากาศแถบฮาโกเน่ส่งผลต่อการมองเห็นภูเขาไฟฟูจิเป็นอย่างมาก ดังนั้นถ้าเราอยากเห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ ควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง ให้เลือกวันที่ฟ้าใส สภาพอากาศปลอดโปร่ง ผืนน้ำของทะเลสาบอาชิเป็นประกายด้วยแสงอาทิตย์ สวยดีนะ ได้ความรู้สึกขึ้นเรือโจรสลัดเหมือนอยู่ในเรื่องวันพีซเลย ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย